สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะทัตตี้นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับ กับผมมะทัตตี้กันที่เดิมเลยนะฮะเวลาเดิมเลยนะครับ วันนี้ก็ วันที่นะครับเป็นวันที่ 3 เดือน 12 นะครับ วันนี้ก็มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะหรือว่ารถ PPV นั่นเองนะครับ ก็เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งถึงเลยนะเวลาประมาณ 4 โมงกว่าๆนะครับ วันนี้ก็รีบมาทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนใครเลยนะครับนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งไว้ใช้งานนะ ช่วงปีใหม่นี้นะครับ ไปเที่ยวปีใหม่กลับบ้านปีใหม่ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 084-384-8404 นั่นเองนะครับ ก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับ วันนี้ที่ผมหยิบมารีวิวก็คือเจ้าตัวนะครับ ISUZU MU-X 2.5 VGS Turbo นะครับเป็นตัว DA DVD Navigator นะครับปี 2014 นั่นเองนะครับ ได้เป็นสีขาวมุก มาพร้อมชุดแต่งล้อแม็กนะครับขอบ 20นะแล้วก็ยางนะครับปี 19 ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับมีเพื่อนๆญาติๆพี่ๆน้องๆกำลังมองหารุ่นนี้อยู่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็ ไม่วิ่งไม่เยอะนะครับ ราคาเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะ เนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ อันนี้คือสภาพแบบเรียวๆเลยสดๆเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาไม่ได้ล้างขัดสีปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูว่ารถที่เข้ามาสดๆเนี่ยจะเป็นสภาพแบบไหนนะครับอ่ะเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ทางช่องของผมด้วยนะครับ นะตัวนี้ก็คือตัว MU-X นะครับ ตัวปี 14 ก็เป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะมีตัว 1.9 นะครับนะคันนี้ก็จะเป็นตัว 2.5 VGS Turbo นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะ ไฟหน้าของเขาให้มันเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับว่าไฟหลอดแก้วแบบนี้นะครับ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวโคมไฟเดียวกันนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็น 2 ชั้นสีโครเมียมนะใหญ่ๆแบบนี้เลย ในส่วนตัวโฉมนี้นะฮะกันชนหน้าของเขาจะเป็นสี two-tone นะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ตามจะตัดกับสีเทาเงา นะครับ แบบนี้ ทุกเฉดสีเลยนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นสีขาวมุกตัดกับสีเทานะครับ มีไฟสปอตไลท์มีไฟ daytime running light นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวป้ายทะเบียนก็จะได้ป้ายทะเบียนนี้เลย 4กไก่ฉอชิง 4519 กรุงเทพมหานครนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่มีการดัดแปลง modify ในส่วนตัวโครงสร้างรถและตัวเครื่องยนต์นะครับ อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับนะริ้วรอยเนี่ยกันชนหน้าเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะลูกค้า นะคันนี้คือไม่ได้เก็บงานอะไรมาเลยนะ คือเดิมๆนะคมสันต่างๆ คมกริบเลย แล้วก็ในส่วนตัว รถเนี่ยจะบอกได้ว่าเป็นสีพิเศษนะ เป็นสี นะครับ White Pearl หรือว่าสีขาวมุกเลยนะครับคนสันเนี่ย คือกันชนนี่แนบสนิทเลยนะแล้วก็ในส่วนของยางนะครับ ใส่มาเป็นยางโยโกฮาม่านะครับนะ พาราด้านะครับสเปค X นะครับก็เป็นยางไซส์ 265 50 R 20 นะครับ ล้อแม็กขอบ 20 แบบนี้สวยๆนะครับ มีกรอบนะครับกรอบ Brembo ติดมาให้เป็นดิสเบรกด้วยนะครับดูในส่วนตัวซุ้มล้อนะฮะลูกค้า นี่นะสีคือเดิมๆนะตัวเม็ดอาร์จะส่วนของซุ้มล้อเนี่ยเดิมๆเลย นะเห็นชัดๆเลยนะครับโช้คเนี่ย mark จากโรงงานนะฮะสีจุดมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับผม บันไดข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับเขาติดสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะ ก็ดูสวยไปแบบหนึ่งนะครับ นะกระจกพับปรับไฟฟ้าที่เป็นสีดำนะฮะอันนี้ติดสติ๊กเกอร์มานะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับเบ้าเปิดก็จะเป็นติดสติ๊กเกอร์เป็นสีดำนะฮะหรือว่ากรอบ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ กระจก เป็นกระจกนิรภัยนะครับนะ Security System แล้วก็ติดในส่วนตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตัว ราวหลังคาด้านบนนะครับ อันนี้คือจากโรงงานเลยนะครับ หลังคาเนี่ยสีไม่มีเลกเกอร์ไม่มีลอกนะครับ นี่ตัวรถ คมสันเดิมๆเลยนะฮะเห็นไหมนะครับ แล้วก็ เสารับสัญญาณนะครับ จะเป็นแบบครีบฉลามนะมีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะแล้วก็ในส่วนตัว ISUZU เนี่ยเราจะมักได้เห็นจากสติ๊กเกอร์จากกระจกด้านหลังนะ จะมีติด ESC นะครับก็คือระบบช่วยนะครับกันลื่นนะฮะกันลื่นไถลนะมีไฟเบรกตัวที่ 3 กระจกด้านหลังเป็นไร้ฝ้าแล้วนะครับ นะแล้วก็ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะครับยังไม่เป็น LED นะครับ ถ้าเป็นตัวโฉมใหม่เนี่ยคือจะเป็น LED แล้วนะครับ คิ้วตรงนี้เขาติดสติ๊กเกอร์มาเป็นสีดำนะครับมีกล้องถอยหลังนะครับผมนะกันชนหลังก็จะเป็นสี two-tone เหมือนกันนะครับ เป็นสีตัวรถตัดกับสีดำนะครับ ไฟถอยเขาจะอยู่ที่กันชนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับ นี่นะฮะยางอะไหล่อยู่นะฮะช่วงล่างคือสะอาดมากลูกค้านะครับ คนเก่าแสดงว่าดูแลได้อย่างดีเลยนะครับอันนี้พ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อย สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวรายละเอียดภายในนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะจะเป็นตัว รถครอบครัว7ที่นั่งนะนี่ก็จะเป็นตัวถาดด้านหลังนะครับนี่เขาติด ใส่มาให้นะครับ ก็เบาะ สามารถพับราบได้เลยนะครับ นี่แล้วก็เขาติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวถาดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวติดมาให้นะฮะนะแล้วก็ ต่างอยู่ครบเครื่องมือต่างๆนะครับนะตัวรถนะครับน็อตไม่มีขยับตัวเม็ดอาร์ชัดแจ๋วเลยนะครับ สวยๆ อย่างนี้เลยนะฮะนี่นะครับผม ฝาท้ายด้านหลังยังไม่เป็นไฟฟ้านะฮะลูกค้าแต่ว่าลูกค้าสามารถไปเพิ่มได้นะหรือว่าอยากได้แบบไฟฟ้าแจ้งเดี๋ยวเราจัดให้นะครับ เพดานด้านบนจะเป็นสีเบจนะครับ ในส่วนตัว MU-X เนี่ยข้อดีของเขานะคือเป็นรถครอบครัวดีๆเลยแหละนะครับเขาจะมีจอตรงกลางมาให้ขนาด 10.5 นิ้วนะครับนี่นะครับเวลาเดินทางไปไกลๆเนี่ยสามารถเปิดหนังการ์ตูนให้เด็กๆดูได้เลยนะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์ราวแล้วนะครับ ในส่วนตัวด้านใน แถวที่2นะครับมาดูส่วนแผงประตูก่อนนะครับแผงประตูนะเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเลยนะครับก็มีในส่วนตัวการล็อก การที่เด็กจะเปิดจากด้านในเราสามารถล็อกได้นะครับ นี่เลยนะคมสันต่างๆลูกค้านี่สครับเพจติดมาให้หมดนะครับ มาจากโรงงานอยู่ครบเลย เม็ดอาร์ตนะครับนี่เม็ดอาร์ตชัดๆเลยนะครับชัดๆเลยนะสามารถเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้นะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ นะเบาะสามารถปรับได้นะครับ 60-40 นะครับผมนี่เลยมี แถวกลางเนี่ยสามารถนั่งได้ประมาณ3คนนะครับนะก็เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะติดพรมกระดุมนะครับสะอาดเลย นะน็อตไม่มีขยับนะแอร์เย็นเฉียบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นที่ปรับความแรงลมนะครับ นี่จอก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับนะ connect จากด้านหน้านะครับผม นี่ ถ้าเราเปิดหนังอะไรมันก็จะเปิดตรงนี้เลยนะครับในส่วนตัวด้านหน้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ push start กุญแจ Smart Entry นะครับจอขนาดด้านหน้า8 นิ้วนะครับแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แล้วก็มี shift lock มาให้นะครับ ไปดูด้านหน้ากัน นี่นะครับในส่วนตัวแผงประตูนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับแผงประตูนี้สวยกิ๊บๆเลยนะแทบไม่มีริ้วรอยเลยลูกค้านะครับสวยๆเลยนะครับผม น็อตไม่มีขยับอ่ะเม็ดอาร์ตเป็นไงนะครับ เม็ดอาร์ตนี่ชัดแจ๋วเลยนะครับชัดแจ๋วเลย บนหลังคานะครับให้ดู เงาแวบเลยนะฮะ นี่เลย นะตัวนี้ไม่มีลอกไม่มีอะไรนะครับไม่ผ่านการเก็บสีมานะเดิมๆนะครับพวงมาลัย ไม่ไม่เยอะนะไม่160,000คันนี้ไม่เยอะนะครับจกไฟฟ้านะครับผม นี่เลยแล้วก็คู่มือนะครับต่างๆอยู่ครบเลย นะมีเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะฮะ นี่เลยนะครับลูกค้า นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับสวยๆนะใครที่สนใจนะครับรุ่นนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะ บอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนั่นเองนะครับไว้ใช้นะในส่วนของตัวปีใหม่นี้นะครับขับไปเที่ยวต่างจังหวัดสบายๆนะไม่ต้องอาจแบบนั่งรถเก๋งแน่นๆนะครับออกรถ ช่วงนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้าเลย นะครับ นี่ในส่วนตัวเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล DDI VGS Turbo นั่นเองนะขนาด 2.5 ลิตร โอ้น็อตไม่มีขยับลูกค้านะครับ นี่น็อตไม่มีขยับห้องเครื่องสะอาดนะสะอาดมากนะครับ นี่เลย นี่ผมสตาร์ทรถอยู่นะโมเดลก็จะเป็นโมเดล TSR นะครับ ตัวเครื่อง 4JJ1 นี่เลยนะครับ สวยสวยมากนะคันนี้นะใครสนใจผมแนะนำเลยนะคันนี้แนะนำเลยนะครับ เจ้าตัว ISUZU MU-X นะครับ 2.5 นะครับ VGS Turbo DA DVD Navigator นะครับ ปี 2014 ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ อยากทราบราคาก็ติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับ มาทัตตี้นะครับ สามารถ add ไลน์หรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้ ก่อนจากกันนะรบกวนหน่อยนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาติๆนะครับ ดูหน่อยนะครับเผื่อกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับมะทัตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาชมว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนกันต่อ สวัสดีครับ